ศิลปินคุณภาพแน่น พี่อ้อมเท่มากต่อให้ปอแต่งตัวรัดรูปแค่ไหนพี่อ้อมขึ้นมาเบาๆปอก็จบปอรู้แค่นี้ สักครู่นะคะเรามีการกำลังลำเลียงศิลปินคุณภาพของวงการบันเทิงนะคะ นั่งประจำตำแหน่งและทุกคนพร้อมแล้วเรามาสัมภาษณ์ศิลปินทีละท่านค่ะเริ่มจาก ETC Hi
ครับ
ETC มีอะไรเก๋ๆแน่นอนนะคะ หันมาสื่อสารกับปอสิคะคุยกับใครคะใช่ไหมคะเราจะมีอะไรเก๋ๆใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันโดนเพิกเฉย OMG ลูก OMG เราเป็นศิลปินน้องใหม่การที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเบอร์ใหญ่มากๆของวงการดนตรีเลยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ในฐานะที่เราก็ยังหน้าใหม่ยังเด็กอยู่นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็แน่นอนครับดีใจมากๆเพราะว่าการที่ได้เป็นศิลปินอย่างน้อยอย่างหนึ่งนะครับคือเป็นศิลปินในค่าย Revo Music Creation ก็แบบว่า
ค่ะ
ก็ดีใจแล้วและนี่ได้แบบว่ามาร่วมอยู่ในอัลบั้มนี้ซึ่งมีพี่ๆแบบว่าระดับ
ค่ะ สุดยอด
สุดยอดจริงๆของประเทศ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
อย่างเพลงที่เราได้ร้อง OMG ได้ร้องเพลงไว้ใจใช่ไหมคะเพลงนี้ดังมากๆเกิดทันใช่ไหมคะ แล้วตอนเราร้องเราเกรงหรือเรากดดันอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ในเพลงนี้เนื่องจากเป็นเพลงที่ดังมากนะคะทุกคนร้องตามกันได้
ใช่
เราก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไร ad-lib กันใหม่ มีการเรียบเรียงประสานกันใหม่
โอเคค่ะ ad-lib แปลว่าอะไรคะ
พี่ปอจบดนตรีไม่ใช่เหรอพี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
นี่ยังมีเสียงไม่รู้เรื่องดนตรีเลยค่ะ
อ๋อ ข้างหลังบอก อ๋อขอโทษค่ะเข้าใจผิดก็คือการ improvise ก็คือเราจะคิด line melody กัน
ใหม่
ขึ้นมาที่แตกต่างออกไปแต่ว่าไม่ใหม่เลยนะคะมีการเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แยกมาทั้งหมด4ลายด้วยกันก็ลองไปฟังดูแนวว่า แยกย่อยเป็นอะไรยังไงบ้างรับรองว่าสนุกแน่นอน
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าประชาชนที่ฟังอยู่เนี่ยอยากจะติดตามผลงานของ OMG ต่อไปจะติดตามได้มีผลงานอะไรที่จะออกมาให้พวกเราติดตามบ้างไหมคะ
น่าจะเป็น
คิดว่าตอนนี้ก็คือพวกเราได้ทำผลงานกันอยู่นะครับก็น่าจะประมาณกลางปีนี้ครับผม
ค่ะ กลางปี
จะได้ฟังกันแน่นอนครับ
ขออนุญาตที่ถามบอสนิดนึงนะคะท่านคะ ศิลปินของค่ายท่านเนี่ยนะคะมีความพิเศษอะไรที่ซึ่งควรติดตามคะท่าน
ก็จริงๆแล้วน้องๆทุกคนก็เสียงร้องดีกันทุกคนอยู่แล้วนะฮะนี่ก็เป็นน้องๆที่ชนะนะฮะ
ค่ะ
KPN Award 2009 ปีที่แล้วนั่นเอง
ค่ะ
ก็ น่าจะได้ฟังกันอย่างที่น้องๆบอกคือกลางปีครับ ครับ
คุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะคะกลางปีติดตาม OMG ปอเชื่อว่าเขาจะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความตื่นตัวกับวงการบันเทิงอย่างแน่นอนนะคะและมาถึงที่สุดของไอดอลวัยเด็กฉัน พี่อ้อมคะ Hi เราคือลูกแก้วค่ะปัจจุบันเราก็หนูดีใจ ที่หนูได้เห็นสัดส่วนพี่อ้อมในมิวสิกวิดีโอลืมกราบพี่ตักพี่ดังว่าขอบคุณมากสำหรับ MV ที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับโลกเลยค่ะพี่อ้อมถ้า MV เราแร ขนาดนั้นเนี่ยขึ้นคอนเสิร์ตพี่อ้อมมีการเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
กลัวโดนด่าใช่ไหม
กลัว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะด่า
ตาย
แต่นี้ก็ดีขึ้นหน่อยว่าแต่ชุดมันเล็กหรือว่าปออ้วน
ค่ะ แรงตรงนี้แหละ มันเป็นแฟชั่นที่เดี๋ยว
มันรัดทุกส่วนเลย
มันรัดไปแต่ว่าปอไม่ซีจริงเพราะปอไม่เคยไม่รัดหรอก
แต่มันดูดีนะมันดูเหมาะกับปอ
สุนิสา
ถ้าปอยิ้มไปเยอะไม่งั้นพี่ไม่เห็นนะ แล้วพี่พูดเล่น
ไม่เกลียดตรงสื่อมวลชนสะใจตั้งแต่แถว4ลงไปนะ
แต่พี่แหม่มทำหน้างงไม่เข้าใจทำไมต้องให้ปอยิ้มเยอะพี่ถ้าไฟไม่ส่องแล้วไม่เห็นฟันพี่จะเห็นมันไหม
พี่ดังคะ
แกล้ง เราพูดเล่นนะแกล้งเพราะว่าเขาชอบแกล้งอ้อมเสมอเวลาลับหลังคนอื่นแต่ต่อหน้าคนอื่นก็จะทำเป็นว่าเขาเกรงใจอ้อม
ใช่ เตรียมตัวในคอนเสิร์ตแล้วคะสุนิสา
ก็เอาก็จริงๆยังไปไม่ถึงไหนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แรง
แต่ว่าที่คิดไว้
พี่ดังอย่างเงี้ย
แต่ที่คิดไว้คืออยากเต้นเพลงของดัง อยากเป็นแดนเซอร์
อันนั้นมันคือเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอพี่อ้อม
ไม่ไม่อยากเซอร์ไพรส์
อยากเป็นแดนเซอร์พี่ดังมาก
พูดเล่นจริงไม่ได้อะไรอยากทำอย่างนั้นใช่ไหม
อยากเต้นอยากชุดแดงหนูดู MV หนูแบบท่าเนี้ยแหละที่ฉันต้องเต้น
ใช่ไหม
ฉันเกิดมาเพื่อท่านี้นะ
ใช่ไหมท่าที่ดังทำเนี่ยเราควรจะทำท่านั้น
เราจะฝึกกันเพื่อคอนเสิร์ตในวันที่
ใช่
13 ของเรา
คือมันเป็นแค่ความฝันนะคะถ้าถามว่าอยากทำอะไรอยากทำแค่นั้นแต่มีปัญญาทำไหมเอาคงไม่
แต่ก็ไม่แน่
โอ้แน่เถอะคะ
ไม่แน่หรอกเห็นพี่อ้อมใส่สั้นมากแล้วเต้นแรงกว่าแดนเซอร์ก็ได้
แต่ถ้าอยากทำอีกอย่างหนึ่งคือพอเพิ่งรู้เมื่อวานนะคะว่าพี่ป้างพี่ปอนจะให้เกียรติขึ้นคอนเสิร์ต
ค่ะ
กับทางเนี้ยเอารู้สึกว่า ถ้ามีวันนั้นจริงๆสมมติพี่ป้างพี่ปอนแบบโอเคจนถึงวันนั้นไม่เปลี่ยนใจอะแล้วอ้อมได้มีส่วนร่วมกับพี่เขาอ้อมคงมีความสุขมากๆอะค่ะเพราะว่าในตัวบรรดาคนที่มาร่วมงานโปรเจกต์นี้เนี่ย อ้อมก็ถือว่าเป็นคนที่อ้อมชอบชื่นชมในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีเพลงที่อ้อมชื่นชมอยู่แล้ว
ค่ะ
การได้อยู่บนเวทีกับคนที่เราชื่นชมมันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีพี่ๆโตๆอีกเจ้าของเพลงที่เรามีโอกาส cover อยู่บนนั้นอีกอ้อมคิดว่าแค่นี้มันก็พอแล้วอะค่ะ
สุนิสาสุขุลสังค่ะ ฟังแล้วน้ำตาซึมกันทั่วหน้าแต่พอเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตของความประทับใจอย่ามาเหล่ฉันนะและศิลปินอีกท่านหนึ่งค่ะกรี๊ดกันตั้งแต่ยังไม่ต้องขึ้นเวทีเลยก็ว่าได้พี่บุรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคอนเสิร์ตของเราเนี่ยทราบมาว่าพี่บุรินทร์มีการอะไรอะไรกันนะคะแก๊งดาวกระจายโวยวายมากนะคะ คอนเสิร์ตเนี่ยพี่บุรินทร์มีการซุ่มซ้อม ว์พิเศษพอจะเผยไฮไลท์กับเราได้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะฮะเพราะว่าจริงๆจากการที่นั่งคิดทำการบ้านมาเพราะว่าจริงเพลงไกลเท่าเดิมเป็นเพลงที่
ค่ะ
ผม อยู่ตอนม.5 แล้วก็อกหักครั้งแรกแล้วก็
ค่ะ คุณพระ
พอรู้ว่าต้องร้อง ต้องร้องอยู่ในโปรเจกต์นี้ก็ขอเลือกเพลงไกลเท่าเดิมเลยเพราะชอบมากๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากจะกลับไปทำการบ้านเยอะกับเพลงเพลงนี้เพราะว่า มันเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามาร้องเพลงด้วย
โอ้โห
ครับก็
ค่ะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับเซตที่จะขึ้นไปเล่นนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคอยพบกันวันนั้นดีกว่าครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะแต่ว่าพี่ดังค่ะเท่าที่ปอฟังศิลปินทุกท่านไม่ว่าจะเป็น ETC พี่บุรินทร์พี่อ้อมหรือน้อง OMG ก็ตามไฮดราถือว่าเป็นไอดอลแล้วก็ของพี่ดังด้วยใช่ไหมคะคอนเสิร์ต